กับน้ำหลากหลายไหลมา ท่วมบ้านเรือน เหลือไว้ แค่ขาบหลังคา
อันนี้แต่งเองเหรอคะ
แต่งเองครับ เด็ก น้อยเช่า ชลา ต้องหวาดผวา กับไหล ทางนี้มันมาหลากหลายสายน้ำท่วมนองเอิกบ้านเรือน ไหลมา ซัดสิ้นจมหาย อย่าท้อแท้ อย่าพึ่งท้อถอย เดี๋ยวก็ค่อยเจือจางหายไป ให้มีเรี่ยวแรงก้าวไป สู่วันข้างหน้า อย่าเหนื่อยล้า ให้เก็บพลัง พลังที่มี สะสมกันไว้เถิดนา ชาวประชาหน้ามืดตามัวอย่าทะเลาะเบาะแว้งรวมแรงรวมใจเดียวกัน สายสัมพันธ์ นั่นคือคนไทย พี่น้องเอ๋ย อย่าแตกแยกกัน
โอ้
อ่ะคือนึกร้องเลยนะแต่ถามว่าผมร้องผมเก่าได้ไหมผมร้องไม่ได้แล้ว
ย ไม่ได้ <laughs> อ่ะ
จริงๆจดไม่ได้
ทำไมพี่ไม่จดไว้อ่ะ